รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับบีนะครับผมเจ้าของช่อง YouTube เซียสเรซซิ่งเบนซิน แล้วก็เจ้าของเพจเซียสเรซซิ่งเบนซินขายอุปกรณ์แต่งรถยนต์นะครับผม ครับวันนี้เรามารีวิวการปรับปีนะครับรถยนต์นะครับแบรนด์กระทิงดุทุ่งสะเทือนนะครับผม ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเรามีไอปีแบรนด์กระทิงดุนะครับผม เป็นของแบรนด์ไทยทำเองนะครับในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับ ใครที่มีเครื่องเสียงติดรถยนต์หรือว่าเครื่องเสียงบ้านนะครับ สามารถนำปีที่ตัวอัปเดตนะครับใครสนใจก็สามารถเข้าไปถามได้ที่เพจเซียสเรซซิ่งเบนซินครับว่าแต่งรถยนต์นะครับเราจะมีทั้งรูปแล้วก็การรีวิวนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับ มีลูกค้าถามมานะครับผมว่าเวลาเราจะปรับปีฟังเพลงพวกแนวแบบแสดงสดนะครับผมที่อยู่ในรถนะครับว่าผมจะปรับประมาณไหนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการปรับนะครับนี่ครับ ผมก็จะปรับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่ม ทดลองกันดูนะครับแต่ว่าก่อนนี้นะครับผมขอปิดลมไว้ก่อนผมค่อยปรับทีละ step นะครับผม นี่นะครับ ตัวอย่างในการปรับของผมนะครับผม ทุกตัวนะครับผมจะอยู่ตรง กลางนะครับผมคือตรง สิบสองนาฬิกานะครับผม มีตรง ของเบสแล้วก็เสียงนะครับอาจจะไม่ได้ปรับขึ้นขนาดนั้นนะครับแค่เป็นการรีวิวนะครับผม เราไปลองติดตามรับชมได้เลยนะครับผม นี่นี่เป็นเสียงนะครับแยกซ้ายขวานะครับ อันนี้เป็นแหลมนะครับผมนี่แหลม แหลมเป็นตรงกลางเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม ผมจะปรับไว้ประมาณนี้นะครับผม จุดตรงกลางนะครับผม แยกซ้ายขวานะครับเบสในรถนะครับผมจะปรับประมาณนี้มันกระแทกแรงไปนะครับ แล้วก็เสียงนะครับลองไปฟังดูนะครับผม จะประมาณนี้นะครับผมการแสดงสดนะครับ ในรถนะครับก็จะปรับปีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นแบบ สไตล์หมอลำหมอลำหน่อยนะครับ แหลมตรงนี้นะครับ ผมก็จะปรับลงประมาณนี้หน่อยนะครับ เพราะว่าแหลมออกมากเยอะไปนะครับ นี่ครับเบสออกนิดนึงครับ แต่ตัวนี้ผมไม่ชอบผมจะปรับลงไปเลยครับ ปิดไปเลย
คนไหนเอวดีบ้าง แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้ามันแขกตากลมผมยาวผิวพรรณออกเป็นสีขาวขาวความสูงความยาวร้อยแปดสิบพอดี หุ่นบางร่างเหี่ยวรองช้ำ ใส่เส้นทองสีบาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราฮีสิบห้าพอดีอายุพอประมาณด้วยวันแรกไปเจอกันที่บ้านเขามาในงานเขาภาษานครบรรยากาศทำให้สองต่อสองสองยืนมองเขาฉัน
นี่นะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับผม ลองไปปรับดูนะครับผมการปรับ ปรีแอมป์ นะครับผมเอาไว้ฟังในรถ
ฉัน
ที่เป็นการปรับแบบ แสดงสดนะครับผมผมก็จะมามิกแค่เป็นวิจารณญาณในการปรับเฉยๆนะครับ
ก็มีการ
แล้วแต่ละคนนะครับในการฟังไม่เหมือนกันนะครับผม
ว่าจังได
นี่นะครับผม
ความเร็วจอสิมาขอตั้งหลายเทือ ความเร็วจอสิมาขอตั้งหลายเทือสู้พ่อแม่คู่เสือกะว่าเหือเสียใจ จนว่าใดมาเที่ยวงานใหม่เพื่อมาขอหวานใจปล่อยเขาล้วนเล่น เขาชมเล่นในหัวเต้นแต่หัวคำเขาชมเล่นในหัวเต้นแต่หัวคำโชว์เขาน้ำคนดี เดี๋ยวนี้ผ่านกายจนว่าใดเป็นอารมณ์ตีสามจนถึงยามสิเมื่อนอนก็มาตอนมาเออ นั่งกับยุงรุ่งสางตั้งแต่ห้า ผ้าเช็ดหน้าสมันตาก็เปียกเฮอแฟนฉันนะจะมารับตอนกล
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เป็นการปรับปรีนะครับผมนี่นะครับ การแสดงสดนะครับ แหลมก็จะปรับประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ปรีอัปเกรด แบรนด์กระทิงดุนะครับผมเจ็ดแบรนด์นะครับผม ในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับ ก็สามารถไปสอบถามได้ที่เพจหรือใต้คอมเมนต์ของช่อง YouTube หรือวิดีโอนี้นะครับผม เป็นการรีวิวการปรับนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากในการติดตามรับชมในครั้งนี้นะครับผม ไปครับผม ยาวๆไป
อยู่ทางไหนเอาของเห็นงานมา ในตรอมใจ บอกเพื่อนว่า